สวัสดีครับมีหลายคนถามมาว่าขายเสื้องานกาชาดและงานประจำปีแบบพี่นี้ใช้ต้นทุนเท่าไหร่ ก่อนอื่นเลยจะเป็นค่าอุปกรณ์นะครับ หนึ่ง โครงเหล็ก ห้าพัน บาท สอง ไม้แขวนเสื้อ สองพันห้าร้อย บาท ขึ้นอยู่กับจำนวนเสื้อของเรานะครับ สาม ผ้าใบคลุมร้าน สี่พัน บาท ด้านหน้า ด้านข้าง ด้านหลังนะครับ สี่ ชุดสายไฟและหลอดไฟประมาณ สามพัน บาท สายไฟ สาม เส้นนะครับ และก็หลอดไฟ สิบ หลอด สี่ ห้า พวกที่หนีบและป้ายราคา ห้าร้อย บาทนะครับ ลำดับต่อมาก็จะเป็นส่วนของเสื้อนะครับ ในส่วนนี้ขึ้นอยู่กับทุนของลูกค้าเลยครับว่าจะลงเสื้อเยอะเท่าไหร่ที่ร้านนะครับ ส่วนที่เห็นอยู่ในร้านนี้ทั้งโชว์และสต็อกอยู่นะครับ รวมประมาณ สองแสน บาทเฉพาะงานนี้นะครับ ส่วนต่อไปจะเป็นในส่วนของค่าเช่าพื้นที่ ตัวอย่างที่เห็นอยู่คือ งานหลวงพ่อโสธรนะครับ ค่าเช่าจะอยู่ที่ สี่หมื่นสามพัน บาทต่อหนึ่งห้อง โดยประมาณนะครับ แล้วแต่ห้องงานจำไฟให้ใช้ที่ร้านนะครับ ในส่วนของผมมัดจำไว้ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย บาทครับ และรายละเอียดคร่าวๆมีประมาณนี้ครับผม หากพี่สนใจจริงๆ คอมเมนต์มาได้เลยครับ พร้อมให้คำแนะนำ นะครับ ขอบคุณครับ
It starts with
I don't know why, it doesn't even matter how hard you try. Keep that in mind. I designed this rhyme to explain it through time. All I know, time is a valuable thing. Watch it fly by as the pendulum swings. Watch it count down to the end of the day. The clock ticks life away. So unreal.